สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Macintosh ตัด คนที่ใช้ Windows ตัด Install อยู่ที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยว มาที่ Drive C นะฮะ คลิก Drive C เสร็จแล้วก็ไปที่ Program Files พอไปที่ Program Files เสร็จก็ไปที่ Adobe นะฮะ ไปที่ Adobe เสร็จก็ไปที่ Adobe Premiere Pro CC นะฮะ จะเป็น 2018 2019 ก็แล้วแต่ แล้วก็มาที่ Lumetri นะฮะ ใน Lumetri จะเห็น Luts นะฮะ แล้วก็จะเห็น Creative นะฮะ ก็เปิด Creative ออกมา ตอนนี้เราก็ ไปเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ แล้วก็เอาเข้ามา Copy ใส่ได้เลย เสร็จเรียบร้อยตามนี้ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี LUT เพิ่มเข้ามาใน Creative นะฮะ คราวนี้เราก็ไปเปิดโปรแกรม Adobe Premiere ขึ้นมา ถ้าใครเปิดโปรแกรม Adobe Premiere ค้างไว้ให้ปิดก่อนนะฮะ แล้วก็ reboot ใหม่เนาะ มันถึงจะเห็น พอเรา reboot ใหม่แล้วเราก็มาดูที่ Lumetri Creative แล้วก็เลือกดูที่ Luts นะฮะ พอเราคลิก สามเหลี่ยมปุ๊บ มันก็จะมี LUT สีที่เรา install ไว้ทั้งหมดโชว์ขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานได้